ลูกหลานที่รัก สำหรับวันนี้ <coughs> ก็รู้สึกว่าการบันทึกเสียงนี่ต้องรีบทำกันหนักหน่อยเวลากระชั้นจะไปจะไปแม่ฮ่องสอน ทำงานกันวันเดียวเสร็จ เสียงเสือนั้นก็ไม่มีก็ช่างเถอะก็ถือเป็นประวัติ เอาประวัติของบุคคลคนหนึ่งคือพระเจ้ามังรายมหาราช ในช่วงระยะ สองพัน ปีเศษท่านต้องเกิดกันมากี่ครั้ง การเกิดแต่ละคราวลูกหลานที่รักก็เต็มไปด้วยความลำบากยากแค้น สิ่งที่สร้างไว้ทั้งหมดอำนาจวาสนาบารมีที่มีอยู่ ก็ไม่ได้สร้างให้ตัวดีขึ้นมาเลย อันนี้เป็นบทฉบับของบรรดาลูกหลานที่รักที่ไม่ควรจะห่วงใยขันธ์ห้าจนเกินไป งานทุกอย่างที่เรามีอยู่ถือว่าทำตามหน้าที่ ตีส่วนหนึ่งของกำลังใจก็คือความดีเราจะต้องรักษาไว้ เป็นอันว่าเรารักษาความดีทั้งสองอย่างคือโลกไม่ช้ำธรรมไม่เสีย หน้าที่พ่อบ้านแม่เรือนการปกครองตัวเอง ทำให้ครบถ้วนทุกอย่างในด้านของความดีและศีลธรรม หากินด้วยความสุจริตไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดประเพณีของบ้านเมือง ไม่ขัดคอชาวบ้าน ถ้าหากว่าเป็นพ่อบ้านแม่เรือนก็ปกครองโดยธรรมทำตามหน้าที่ รับราชการทำงานกับเจ้านายทำด้วยดีว่าคิดว่างานนั้นเป็นงานของเรา สร้างเขาให้มีความสุขให้มีกำไร ผลกำไรมันก็ตกมาถึงเราเองนี่คนดีเขาคิดแบบนี้ ฉะนั้นขอลูกหลานขอลูกที่รักทุกคนของพ่อ ที่ทุกคนตั้งใจทำความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งความดีที่คาดไม่ถึง นั่นก็คืออภิญญาสมาบัติทั้งหญิงและชาย แต่ไปที่น่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งลูกของพ่อเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย และผู้หญิงทุกคนก็มีความเข้มแข็งไม่ต่างผู้ชาย แต่ดูดูแล้วรู้สึกว่าจะเก่งกว่าผู้ชายก็มีมาก อย่างเปรียบเทียบงานกันที่แม่ฮ่องสอนผู้หญิงผู้หญิงเก่งเป็นพิเศษ แต่สำหรับผู้ชายก็เก่งตามหน้าที่เรียกว่าต่างคนต่างดีอย่างนี้ดี แต่ทำแล้วก็จงอย่าเกาะแต่คืนเกาะไม่อย่าเกิดดูพระเจ้ามังรายมหาราชเป็นสำคัญ เกิดไม่ได้หยุดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดไม่ได้มีความดีอะไร เกิดแต่ละคราวก็เป็นเป็นปัจจัยของความทุกข์หวังความสุขให้แก่บุคคลอื่น ทำให้เขาเป็นปึกแผ่นมั่นคงแล้วในที่สุดเมื่อตัวตายไป ความมั่นคงนั้นก็สลายไปไม่มีใครเขารักษา ถ้าบังเอิญลูกจะเกิดพบแบบนี้ขึ้นมาบ้างก็ต้องถือเอาพระเจ้ามังรายมหาราชเป็นเหตุ ถือว่ามันเป็นธรรมดาของโลกจะต้องเป็นอย่างนั้นโลกมีความไม่เที่ยง ต่อมาเมื่อท่านพระกาพรหมตรัสตรัสมาอย่างนั้น ท่านก็รับการจุติแล้วมาเกิดเป็นลูกของแม่ทัพที่เขาเรียกกันว่าขุนไกร ตอนนี้ประวัติขุนไกรหรือประวัติขุนแผนต่างคนต่างก็ทราบกันดี แต่ว่าประวัติขุนแผนตามแบบฉบับ <coughs> ที่สุนทรภู่หรือใครเขียนไว้ไม่ถูก เกินพอดีไปเป็นหนังสืออ่อนเล่นเป็นนิยายก็ช่างก็เถอะ แต่เนื้อแท้จริงๆคนในสมัยนั้นมีระเบียบวินัยมาก <coughs> ที่ก็บอกว่าขุนช้างไม่ดีแต่ความจริงขุนช้างเป็นพญาพญาพานุมาตร ขุนแผนต่อมาขั้นสุดท้ายเป็นพระเจ้าพญาการบุรี ตอนนี้ก็มารวบรวมกำลังของเมืองไทยอีก เพราะว่าในสมัยของขุนแผนนั้นรู้สึกว่าไปตีเมืองเหนือเมืองใต้ตีกันไม่หยุด ทำมาคนไทยที่แตกแยกออกไปกลับเข้ามาเป็นปึกแผ่นตามเดิม สำหรับเรื่องนี้ ท่านท้าวปากาพรหมท่านบอกว่า คนที่เขาเขียนเรื่องขุนช้างขุนแผนนั้นเขียนไม่ถูก แต่ก็ไม่ควรจะไปตำหนิเขาเขาเขียนเพื่อความสนุก ขุนช้างเป็นคนดีเป็นคนไม่มีลูก <coughs> ขุนแผนก็เป็นคนดีเป็นคนคนมีลูกมาก ความจริงศัพท์ว่าขุนช้างก็ดีศัพท์ว่าขุนแผนก็ดีไม่ได้มีในทำเนียบของราชการ ในทำเนียบของทางราชการทั้งสองคนนี่เป็นพญาด้วยกันทั้งคู่แล้วก็เป็นเพื่อนรักกันมาก ตามที่ท่านพระกาพรหมบอกท่านบอกว่าขุนช้างมีอายุแก่กว่าขุนแผนหนึ่งปี เป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นเพื่อนที่รักมากขุนช้างเป็นต้นตระกูลของเศรษฐีเป็นตระกูลของเศรษฐี ที่เรียกกันว่าขุนช้างก็เพราะว่าตระกูลนี้เป็นคนหาช้างให้แก่พระราชาตั้งแต่สมัยปู่ เมื่อได้ช้างมาแล้วก็มีการฝึกช้างควบคุมช้าง เรียกว่าเป็นหัวหน้ากองช้างแล้วว่าขุนอะไร หัวหน้ากองช้างก็แล้วกันเขาจึงเรียกว่าขุนช้าง สำหรับว่าขุนแผนนั้นเป็นแม่ทัพอยู่ในระเบียบวินัย มีต้องอยู่ในแบบแผนกฎข้อบังคับจึงให้นามว่าขุนแผนตามศัพท์ของชาวบ้าน แต่ว่าตามศัพท์ทางราชการเขาตอนแรกก็ดูจะเป็นหลวงอะไรไม่ทราบแล้วมาเป็นพระบำราบหริน ต่อมาก็เป็นพญาการบุรีและเป็นเจ้าพญาการบุรีไม่ช้าก็ตาย เป็นอันว่าพระเจ้ามังรายมหาราช ตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตาย ตอนนี้จะว่ากันไปจะเป็นการหักล้างความชั่วร้ายของขุนช้างสักหน่อย ที่เขาว่าขุนช้างโกงเมียขุนแผน ขุนแผนก็ไปขโมยเมียของตัวเองมาจากขุนช้างเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ ตามประวัติที่ท่านประกาพรหมเขียนมันบอกไว้ท่านบอกว่าไม่เป็นเช่นนั้น ขุนแผนเป็นคนมีลูกมากเพราะว่าขุนแผนเป็นคนมีเมียมาก ที่มีเมียมากก็เพราะว่าเป็นคนมีคาถาคมดีเป็นแม่ทัพแม่ทัพนี่ไม่ใช่ว่าหน้าบึ้งขึงจอ มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสไปไหนก็มีแต่ความแช่มชื่นเป็นที่รักของบุคคลทั่วไป ฉะนั้นเมื่อชาวบ้านรักได้สาวๆก็รักได้เหมือนกัน เมื่อสาวๆรักได้พ่อแผนหนุ่มเมียเผลอก็รักได้เหมือนกัน ฉะนั้นพ่อแผนจึงไม่ได้มีเมียแต่เพียงสองคน ลาวทองกับพิมพิลาไลย ความจริงขุนแผนมีเมียมากกว่านั้น แต่ว่าฐานะขุนแผนก็ไม่ได้ยากจนเข็นใจตามโบราณคดีที่ได้เขียนไว้ ขุนช้างท่านบอกว่าถ้าเจ้าแผนมันไม่จับจ่ายใช้สอยมากมันรวยกว่าท่าน แต่ที่ว่าอย่างจนก็อยู่ในท่านคหบดีขนาดสูง แต่สำหรับขุนช้างเป็นคนไม่มีลูก ก็เธอเลยถือลูกของขุนแผนเป็นลูกของขุนช้างไป เวลาตอนเช้าขุนช้างก็จะต้องสั่งคนใช้หุงข้าวมากๆแกงมากๆทำขนมมากๆประเดี๋ยวลูกไอ้แผนมันมามันจะไม่มีอะไรกิน ลูกขุนแผนเวลาไปถึงขุนช้างก็คุณพ่อแบบนั้นคุณพ่อแบบนี้คุณพ่อเป็นคนไม่มีลูกคุณพ่อก็เห่อ อุ้มลูกจูงหลานเป็นแถว ลูกขุนแผนต้องการอะไรขุนช้างหาให้ทั้งหมด นี่เป็นอันว่าปรากฏว่าเขาเป็นคนดีกันจริงๆ แต่ว่าหนังสือที่เขียนไว้นั่นสิ ไม่ได้ดีตามนั้นคนเวลานั้นอยู่ในระเบียบกรอบพระธรรมวินัย ดีมากมีขนบประเพณี มีขนบธรรมเนียมประเพณีดีแล้วก็พระราชามีสิทธิ์ที่สั่งตัดหัวเขาแบบสบายๆถ้าไปทำอย่างนั้น รวมความว่าชาติที่เท่าไหร่เนาะชาติที่แปด ก็มาเกิดเป็นขุนแผนและพระยาการบุรี ตอนนี้ก็มานั่งรวบรวมกำลังพล อาศัยที่มีวิชาการมากเป็นนักรบเก่ง ล่องหนหายตัวได้สะเดาะกลอนได้สร้างหุ่นพยนต์ได้ ทำอะไรได้แปลกๆการตีการยกทัพไปรบทัพจับศึกก็มันใช้กำลังพลมาก ก็สามารถจะสู้กับข้าศึกได้ พูดแล้วก็เหนื่อยใจ เป็นอันว่าพระยา มังรายพระเจ้ามังรายมหาราช ในช่วงระยะไม่กี่ปีนักท่านก็ว่ามาถึงแปดรุ่นแล้ว หลังที่สุดตอนที่เป็นเจ้าพระยาการบุรีก็ไปจำศีลที่ภูเขาชนไก่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ตายในถิ่นที่นั้นด้วยกำลังของฌาน ตายแล้วก็ไปเป็นพรหม ในช่วงนี้ในหลังนั้นต่อมา ก็ปรากฏว่าในวาระที่เก้า ก็เห็นจะเป็นรัชกาลที่เก้าอีกนะ ตอนนี้ก็ไปนั่งอยู่ที่พรหมนิดหนึ่ง มองดูลงมาดูประเทศไทย อาศัยมีใจห่วงใยพระพุทธศาสนา เกินว่าเอ๊ะถ้าไม่ลงไปน่ากลัวจะไม่ดี ต้องเข้าไปช่วยกันพยุงพยุง ทั้งชาติและศาสนาและให้ความเป็นอยู่ได้ดีทักสักหน่อย ที่ตอนนี้เรียกว่ามาช่วยมุงหลังคา โอ้หลังคาฝนมันรั่วแต่ว่ายังไม่ถึงก็จะพัง ก็ถอยหลังมาเกิดเป็นลูกของกษัตริย์ มีนามว่าพระบรมไตรโลกนาถคราวนี้มาเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ประวัติของพระเจ้าบรมไตรโลกนาถเป็นยังไงบรรดาประชาชนชาวไทยก็รู้อยู่แล้ว นี่เป็นอันว่าย่องมาถึงครั้งที่เก้า หลังจากที่เป็นพระบรมไตรโลกนาถตามสมควร เวลานั้นอย่าลืมนะว่ามีพระอรหันต์อยู่มาก คนเวลานั้นเป็นยังไงยังไงก็ช่างเถอะเขาก็พยายาม พยายามทำตามความเป็นจริง ให้ความโลภโมโทสันแย่งแย่งกันไปแย่งกันมาสมัยกรุงศรีอยุธยานี่ก็รู้สึกว่าน่ารำคาญ วงวานกษัตริย์เปลี่ยนกันไปเสมอๆรู้ว่ารู้สึกว่าใครๆก็อยากจะเป็นกษัตริย์ เห็นว่าเป็นของดีบางคนก็เป็นได้ไม่กี่ปีก็ตายก็ยังอยากจะเป็นกันก็แปลก ตำแหน่งกษัตริย์เป็นตำแหน่งที่มีความหนักมากแต่ก็อยากเป็นกันก็ช่างเขา มันเป็นกฎของกรรมและอาจจะเป็นบุญวาสนาบารมีของเขาก็ได้ มาวาระที่สิบ ก็มาเป็นขุนเหล็ก ตอนนี้เกิดควบคู่กับกับกันกับพระนารายณ์มหาราช รุ่นราวคราวเดียวกันขุนเหล็กกับขุนปาน เป็นพี่น้องกัน ต่อมาก็เป็นเจ้าพระยาโกษาเหล็ก และสมัยหลังน้องก็เป็นเจ้าพระยาโกษาปาน เจ้าพระยาโกษาเหล็กนี่ทำอะไรบ้างตามประวัติศาสตร์ก็บอกอยู่แล้วแต่ว่างานจริงๆทำมากกว่านั้น มีงานหนักมากเจ้าพระยาโกษาเหล็กนี่เป็นเชื้อสายมาจากสุโขทัย ตอนนี้ก็มาดึงไทยจะขยาย ไทยให้เข้าสู่สภาพปกติตอนนั้นก็ไม่สู้จะปกตินัก เจ้าพระยาโกษาเหล็กกับเจ้าพระยาโกษาปาน เคยเดินทางถึงต่างประเทศ รู้สึกว่าทั้งสองคนนี้มีเป็นคนมีฝีมือดี เป็นที่ไว้วางพระราชทัยของเจ้าพระยาของของพระราชามากของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อันดับแรกเป็นเพื่อนเล่นกันต่อมาก็เป็นหัวหมูทะลวงฟันเป็นคนมีฝีมือดี ต่อมาก็เป็นแม่ทัพ แต่ว่าแม่ทัพสมัยนี้ก็รู้สึกว่ามีแม่ทัพในกองที่มีความเก่งๆมีอยู่มากหลายท่านด้วยกัน อย่างพระยาพิชัยดาบหัก แล้วก็ใครแต่ใครบ้างหลายคนด้วยกันไม่ใช่เก่งคนเดียวคนเก่งคนเดียวนี่เก่งไม่ได้ เป็นว่าทำมาทำไปก็ปรากฏมาในบั้นปลายของชีวิต ท่านลาราชกิจจากราชการเพราะว่าเป็นคนแก่ ตอนนี้ก็จำศีลภาวนา เจริญพระสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานบำเพ็ญศีลบำเพ็ญทานตามปกติตามวิสัยของคนแก่ ตายจากขุนเหล็กแล้วก็เลยไปเป็นพรหมตามเดิม นี่เป็นวาระที่สิบ วาระที่สิบเอ็ด ขอไล่ตามลำดับ ก็มาเป็นพญาศรีสิทธิสงคราม คือเป็นขุนดาบของพระเจ้าตากสิน ขุนดาบประจำองค์พระเจ้าตากสินก็อยู่ในกองทัพหลวง สำหรับทัพเวลานั้นก็แบ่งออกไปทัพของ วังหน้า แล้วทัพของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแล้วก็ทัพหลวง สำหรับทัพหลวงนี่เป็นทัพซ่อมเวลาเข้าตีข้าศึก เมื่อข้าศึกมาสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและเจ้าพระยาสุรศรี ก็จะต้องนำทัพเอาไปก่อนตามกำลังทหารที่มีอยู่ พระเจ้าตากสินอยู่ข้างหลังก็เกณฑ์คนเข้ามา และบางครั้งก็พระองค์เสด็จเองพระองค์ก็ใช้ให้ไปให้นายทหารคู่คู่พระทัย สิบคนของพระองค์ นำกำลังกองทัพไปตามสมควร แต่รู้สึกว่าทั้งสิบท่าน ท่านบอกว่าเป็นบุคคลที่มีฝีมือดีมาก รบคำว่าแพ้ไม่มี เข้าที่ไหนต้องพังที่นั่น ฝีนักนักรบทั้งสิบท่านนี่ถามท่านแล้ว ท่านบอกว่าหนึ่งพญาศรีสิทธิสงคราม สองพญาปราบอริราชศัตรู สามพญาศัตรูพินาศพชา พญาอริราชศัตรูพญาปราบอริราชศัตรูนี่นี่เสริม แล้วพญาองค์อาจราชสงครามไม่เกิด พยามสามพญาสามเมืองระย่อไม่เกิด พญาพนอราชบาท แล้วก็ไพรีพินาศอะไรยาวเหยียดนี่ไม่มาเกิด พญาปราบราช พญาปราบราชสปัจจามิตรอันนี้ไม่มาเกิด พระพญา ราชมิตรราชา พระราชมิตรราชาหมายความว่าเป็นมิตรกับราชาไม่เกิด พญามหาวิชัยสงครามไม่มาเกิดพญาข้าศึกขามพินาศ ขามอำนาจอันนี้ไม่มาเกิด ตอนนี้ก็มาเป็นพญาศรีสิทธิสงคราม ในวาระที่สิบเอ็ด พญาศรีสิทธิสงครามนี่เป็นมือดาบที่ดีของพระเจ้าตากสินมหาราช รวมด้วยกันทั้งสิบพญาด้วยกัน ในเมื่อพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสิ้นอำนาจ ความจริงการสิ้นอำนาจของพระเจ้าตากสินมหาราชนี่ตามประวัติศาสตร์ที่จะเขียนผิด ความจริงคนเขียนประวัติศาสตร์ไม่เขียนผิดเขียนถูก แต่ว่าเขียนถูกตามรับสั่งของพระเจ้าตากสิน กับสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ถ้าหากว่าเขียนถูกตามเรื่องราวประเทศไทยเราอาจจะต้องย่อยยับ เพราะเวลานั้นเป็นการแสดงละครกันอย่างดีมาก เพื่อได้ว่าพระเจ้าตากสินมหาราชตอนนี้ขอพูดสักนิดหนึ่ง หรือว่าท่าน บางรายมหาราชท่านไม่ได้มาเป็นกษัตริย์ แต่ว่ามาเป็นคู่มือของกษัตริย์คู่พระทัยของกษัตริย์อันนี้ก็ใช้ได้ เพราะว่ามาสมัยนี้เห็นว่าบ้านเมืองเราระยับเยินมาก แต่กระจายกระจายไทยไม่เป็นไทยก็จำต้องมารวบรวมไทย ตอนที่ก็มาเรื่องเรื่องของละครก็มีว่าพระเจ้าตากสินมหาราช อยุธยาเราแตกครั้งหลังเพราะอะไร เพราะว่าคนไทยไม่มีความสามัคคีไม่รักความเป็นไทย คล้ายๆกับคนไทยสมัยใกล้ๆปัจจุบัน ที่ชาวบ้านเขาไม่รู้จักว่ารัฐธรรมนูญเป็นยังไงก็ร้องเรียกรัฐธรรมนูญ ชาวบ้านเขารังเกียจสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพราะว่ามามาควบคู่ควบเคี่ยวเข็ญเขา เข้าไปแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้แทนจริงๆไปกอบโกยอำนาจ ไปกอบโกยทรัพย์สินทำให้เขาเสียหายมากแต่พวกนี้ก็เรียกอำนาจ ต้องการจะเป็นผู้แทนราษฎร และคนที่เป็นผู้แทนราษฎรให้คำมั่นสัญญากับประชาชนก็เวลาเข้าไปก็เลยอยากเป็นรัฐบาล แทนที่จะเข้าไปควบคุมรัฐบาลเป็นตัวรัฐบาลเสียเอง ความมุ่งหมายปลายทางที่ประกาศรับรองไว้กับประชาชนก็ไม่ตรงกับความมุ่งหมาย และถ้าว่ายิ่งการเมืองการเมืองของประเทศใดก็ตามถ้าเป็นพรรคเราก็ยังไม่เรียกกันว่าประชาธิปไตย ถ้าเป็นพรรคเป็นกลุ่มเขาเรียกคณาธิปไตย แต่ว่าอย่างไหนจะดีหรือไม่ดีนั้นไม่ขอวิจารณ์นี่พูดตามศัพท์ ถ้าตามศัพท์ก็เรียกกันว่าคณาธิปไตย แต่ว่านักคณาธิปไตยดีหรือว่าประชาธิปไตยดีก็เป็นเรื่องของการเมืองไม่เกี่ยวข้อง ในเมื่อพระเจ้าตากสินมหาราชท่านเป็นคนรักชาติ เมื่อสงครามกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่ครั้งหลังเป็นเรื่องการยับเยินมาก ถ้าพระองค์ไม่แก้ไขก็ลำบากพระองค์มีกำลังเพียงห้าร้อยคนตีฟันฝ่าข้าศึกออกไป รวบรวมกำลังคนได้ไม่เกินห้าพันคนเข้ามากู้กรุงศรีอยุธยาสามารถกู้ไทยได้ทั้งชาติ นี่เราก็ต้องถือว่าเป็นบารมีของพระเจ้าแผ่นดิน ที่สามารถรวบรวมคนสำคัญอย่างสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ดี สมเด็จพระราชวังบวรก็ดี นี่ต้องถือว่าเป็นคู่บารมีเป็นคนที่มีบุญคุณกับประเทศชาติมาก เวลานั้นคนขายชาติไม่ก็มีสมัยอยุธยาแตกมี แต่สมัยหลังนี้ถ้ามีคนขายชาติพระเจ้าตากสิน เขาสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ทรงจัดกำจัดเสียหมด คนคิดคดทรยศอย่างพญาสันก็ถูกประหารชีวิต นี่ความจริงการปกครองกันต้องทำกันอย่างนี้มันถึงจะถูก ไม่ควรจะปล่อยให้พวกของเก่าเข้ามาทำลายชาติ เวลานี้เรามักจะนิยมของเก่ากันทั้งๆที่มันทำลายชาติให้พินาศเป็นหลายวาระ แล้วมันก็อ้างว่าจะทำโน่นให้เจริญจะทำนี่ให้เจริญแต่ก็บ่อนทำลายทุกอย่าง ละครสมัยนั้นที่แสดงกันก็หมายความว่าเมื่อพระเจ้าตากสินเข้ามาเป็นกษัตริย์ พระองค์ไม่ได้เป็นลูกกษัตริย์ไม่ได้มีราชสมบัติอะไรมาก่อน การรบทัพจับศึก ถ้านึกดูท่านเป็นพ่อบ้าน เพียงแค่พ่อบ้านแม่เรือนก็รู้จักว่าการจับจ่ายใช้สอยมันมากมายเพียงใด แต่ถ้าว่าถ้าเรื่องของประเทศมันจะจับจ่ายใช้สอยมากมายเพียงไหน เงินที่ใช้สอยเบี้ยหวัดเบี้ยบำนาญข้าราชการของท่านก็ไม่มี ผลที่สุดในในฐานะที่ท่านมีเชื้อสายเป็นจีนมาก่อน ท่านจึงต้องอาศัยเชื้อสายของจีน พวกจีนน่ะ เขายืมสตังค์ก็มาให้กับข้าราชการเขายังเป็นหนี้เบี้ยหวัดเบี้ยบำนาญเขาอยู่มาก ฉะนั้นมาบั้นปลายของชีวิต ท่านจึงคิดว่าถ้าเราจะเป็นกษัตริย์ต่อไปเราก็ต้องใช้หนี้เขาแล้วก็เงินไม่มีจะใช้หนี้ จึงได้เรียกสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกคือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเข้ามาเฝ้าพระองค์เสด็จอยู่องค์เดียว แล้วให้ทรงเครื่องรบขัดดาบมาด้วย สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็แปลกใจว่าคงจะมีเรื่องร้าย ท่านเข้ามาแล้วก็ปรากฏว่าพระเจ้าตากสินทรงประทับอยู่ในห้องพระแต่องค์เดียวทรงขาว นั่งชักรูปประคำ พระพุทธยอดฟ้าเห็นท่าแบบนั้นก็ไม่กล้าจะเข้ามาเพราะขัดดาบ เมื่อพระเจ้าตากสินเห็นเข้าก็ทรงเรียก พระด้วงเลยเข้ามาสิความจริงท่านเป็นเพื่อนกันเอาดาบเข้ามาด้วยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจะถอดดาบเก็บไว้ข้างนอก ก็จำต้องถือเข้ามา วางดาบห่างๆก็คลานเข้าไปหมอบเฝ้าท่านก็บอกหยิบดาบมาให้ไกล สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็มือกระทุ้งดาบออกนอกประตูไป ในฐานะที่พระมหากษัตริย์ประทับอยู่พระองค์เดียวการถือดาบเข้าไปอย่างนั้นย่อมไม่เหมาะและอยู่ในชุดรบ แล้วก็สมเด็จพระเจ้าตากสินจึงได้ถามว่า ด้วงอยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินไหม ท่านก็กราบทูลว่าไม่เคยคิดพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าตากสินก็ทรงตรัสว่าด้วงจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดิน แล้วก็ทรงเล่าเรื่องตามความเป็นจริงให้ทราบ ว่าอีกไม่กี่วันเจ้าสัวเขาจะมาทวงเงินเขา ด้วงก็รู้แล้วนี่ว่าฉันเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ยากจนที่สุดไม่มีทรัพย์สินที่ไหนมาเลย ต้องกู้เงินเจ้าสัวเข้ามาจับจ่ายใช้สอยเวลานี้เบี้ยหวัด เบี้ยบัตรเบี้ยหวัดเรียกว่าเงินเดือนอะไรกันเงินปีของข้าราชการก็เป็นหนี้อยู่มาก ยังชำระไม่หมดการรบทัพจับศึกก็ไม่เสร็จ ทำอยู่ตลอดเวลาการจับจ่ายใช้สอยมันก็มาก ถ้าฉันจะเอาเงินใช้หนี้เขาก็ไม่พอ เราก็จะต้องกู้หนี้เขาใหม่แต่เงินเก่าเราไม่มีให้เขาพร้อมทั้งดอกเบี้ย ฉันลำบากมากถ้าอะไรก็ดีด้วงจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดิน อรบรรดาลูกรักของพ่อสำหรับวันนี้ ก็รู้สึกว่านี่พ่อบันทึกวันเดียวนะหกเทปเนี่ย เวลานี้หมดเวลาแล้วฟังหน้าหลังต่อไปเป็นหน้าจบเรื่องราวต่างๆที่พูดมาย่อๆก็พอแย่ทราบว่า บุคคลคนเดียวคือพระเจ้ามังรายมหาราช ทั่วระยะเวลาสองปี สองพันปีเศษก็เกิดถึงตั้งสิบสองครั้ง ถ้าฟังหน้าหลังต่อไป